อาตมาพระอาจารย์โกไสย จันทวิชโช วันนี้อาตมาก็อยู่ป่าช้าสุสานบ้านไฮฮาว ไฮ ห้า ก็จะให้ดูบรรยากาศของเที่ยงคืนสี่สิบสองนาที เมื่อกี้เห็นแมวหรือสัตว์อะไรสักอย่าง เออ เห็นไหมโยมแมวสีขาว อืม ส่องประกาย เมียว ก็จะให้ดูบรรยากาศของค่ำคืนวันนี้ก็ เลยวันวิสาขบูชาก็คือวันพระมาเวลาช่วงหนึ่ง พอดีก็เล่นโทรศัพท์ ตอนเที่ยงคืนให้ญาติโยมได้เห็นกัน ก็วันพระใหญ่ของ วันวิสาขบูชานี้ก็เป็นธรรมเนียมแหละที่พระสงฆ์คุณเจ้าจะต้องมา เวียนเทียนในวัดวาอาราม ทางพระอาจารย์ก็ไม่มีอะไรมากมายก็พาญาติโยมมาเที่ยวชมป่าช้า ร้ายๆของบ้านไฮ ห้า อ่านยากพอสมควร ก็วันนี้ก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ก็เลยมา ไม่นานหรอกเอาง่ายดี ก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าท่านประสูติ ท่านได้ประสูติที่ต้นสาระ ก็คือแม่ของพระพุทธเจ้าท่าน คลอด ในวันที่พระพุทธเจ้าจะกลับ ไปเยี่ยมเมืองเก่า โดยเฉพาะแม่ของพระท่านพระพุทธเจ้า ก็พระพุทธเจ้าท่านคลอดออกมาแล้วมีคนตั้งคำถามว่า ทำไมพระพุทธเจ้าถึง เดินได้เจ็ดก้าวอันนี้ก็ต้องตอบตามความเป็นจริงนะเราจะไม่เอาพระไตรปิฎกมาอ้างอิงหรือโต้แย้งกัน เมื่อระบบกษัตริย์เนี่ยเวลาคลอดลูกออกมาเนี่ยของอินเดียสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ให้เท้าลูกกษัตริย์นี่ เหยียบดินนะเอาง่ายดีก็ต้องมีอะไรมารอง อาจจะเป็นรูป ฐานดอกบัวหรืออาจจะเป็นต้นใบสาระจริงๆนะเอาง่ายดีมันคล้ายดอกบัว ถ้าเราสังเกตต้นสาระดีๆก็เมื่อ นางสนมทั้งหลายก็ต้องเอาน้ำเนี่ยมาล้าง น้ำเลือบน้ำค้ำ เพื่อล้างทำความสะอาดของเด็ก มันต้องใช้ที่รองนี่ถึงเจ็ดอย่าง ในขณะที่เด็กน้อย เกิดความรู้สึกหนาวหรือท่าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานี่หนาวก็เลยชี้นิ้วขึ้นมานิ้วหนึ่ง เอาความเป็นจริงไม่มีเด็กที่ไหนเขาสามารถเปล่งวาจาออกมาว่าเราเป็นหนึ่งเดียวในโลก ได้ หลังจากเหตุการณ์นี้ก็วันวิสาขบูชาก็กำเนิดขึ้นมา ในเรื่องของการที่ ที่เรียกว่า ตรัสรู้ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ได้ท่านเห็นเทวทูต ทั้งสี่ คือ แก่ เห็นคนแก่เห็นคนเจ็บ เห็นคนตาย แล้วเห็นเด็กที่กำลังเกิดใหม่ ก็เห็นพระทัตท่านพระพุทธเจ้าได้เห็น นักบวช ที่โกนหัวและเกิดความรื่นใส ท่านก็เลยพิจารณาว่าโอ้ชีวิตคนเราที่เกิดมานี่เป็นทุกข์ ก็อย่างที่เราได้เห็นกัน ทุกกายทุกใจก็เป็นเรื่องปัญหาสุขกายสุขใจก็เป็นที่เราตั้งยึดไว้มันอยู่ที่ใจของเรานั่นแหละเอาง่ายดี เมื่อพระพุทธเจ้าท่านเห็นความทุกข์สังขาร ร่างกายของเราแล้วท่านก็เกิดความสังเวช ท่านได้ กลับไปที่เมืองของท่าน ไปบ้านหาง่ายดี ก็เลย ได้ เกิดเหตุสำคัญ ขึ้นว่า บุตรของเราได้เกิดหนออย่างเช่น ราหู ราหุ บ่วงได้กำเนิดขึ้นแล้วพระพุทธเจ้าได้ตัดสินใจ ออกบวช โดยมีพญามารห้ามไว้ อย่างที่เราได้รู้กันนี่แหละหลังจากท่านตรัสรู้วันนี้ก็เป็นวันที่ ท่านตรัสรู้ พระจันทร์ท่านสู้พญามารด้วยตัวเอง เราต้องเรียกว่าท่าน สะกดให้มารสะดุ้งนะไม่ใช่สะดุ้งมาร ก็หลังจากเหตุการณ์สำคัญสุดท้ายในช่วงชีวิตของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นประธานในคณะสงฆ์ ก็ได้ ปรินิพพานโดยท่านเลือกเมืองกุสินาราย ซึ่งสมัยก่อนเป็นเมืองพาราสีเมืองเก่าแก่ ที่สุดและเมืองใหญ่ที่สุด แม้ว่าในยุคของท่านจะเป็นเมืองเล็กๆแต่ว่ามันมีบุพเพสันนิวาสที่ท่านจะต้องไปปรินิพพานที่นั่น ท่านก็ได้ตรัสคำสุดท้ายให้แก่พระภิกษุสงฆ์ได้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงล้วนเป็นสิ่งที่ไม่แน่ นอน สังขารที่เราตั้งอยู่ไว้นี้ ให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจงพิจารณาในความเหมาะสมรอบคอบไม่ประมาทเถิด ถ้าเราจะแปลตามหลักวินัยจริงๆอาตมาก็ไม่ได้เก่งมากมาย นี่เป็นวันที่สำคัญที่สุดในของพระพุทธศาสนา ที่เหตุเกิดสามอย่างนี้เป็นเพราะว่าท่านเป็นบุรุษสัตว์ อาจารย์ มหาบุรุษแห่งโลกนี้ โดยสำหรับผู้ที่ต้องการรัก จะถามว่าพระอาจารย์มีกิเลสไหมก็มี มีรักมีโลภมีโกรธหลง ก็ไม่ได้ ห้ามความเชื่อของใคร ก็อยากจะให้ญาติโยมนี่พิจารณาดู สิ่งทุกอย่างล้วนไม่แน่ไม่นอน เหมือนอาตมาเหมือนกัน ก็ช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นพรรษาสุดท้ายปีสุดท้ายแล้วโยม ก็หาวัดจำพรรษาอยู่ได้ก็คือได้อยู่ต่อ ถ้าไม่ได้ก็ลาสิกขา มีโอกาสครั้งหน้าก็คงจะได้เจอกันอีก อาตมาก็อยู่ปีละครั้ง เบื่อก็สึกออกไป ไม่เบื่อก็อยู่ต่อแบบนี้เลยโยม ชีวิตมันไม่แน่ไม่นอน เหมือนน้ำขึ้นน้ำลง วันนี้พระอาจารย์โกไสยจันทวิชโชก็ไม่มีอะไรมาก มาเล่าประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา อยู่ที่การปฏิบัติ เราไม่ต้องปฏิบัติเร่งเคร่งเหมือน ที่เขาทำกัน เราค่อยๆเดินอย่างทีละก้าวด้วยความมั่นใจ จะช้าจุดหมายก็เหมือนกัน จะเร็วจุดหมายก็เหมือนกัน อย่างสมัยก่อนมีพระองค์หนึ่งที่ท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านบวชศึกบวชศึกนี่ จน ครบหกบทนะ คืออายุมากแล้วท่านล้อมอ๋อมาเข้าใจชีวิตว่า คนเราเนี่ยเมื่อยังไม่ถึงเวลา มันก็ไม่เจอ ส่วนมากสมัยนี้เขาว่าชายสามบทเป็นคนที่ไม่น่าจบ แต่มันไม่จริงหรอกที่จริงว่ามันเป็นคนเลยใจลงเลเฉยๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่อะไร แต่ก็วันนี้พระอาจารย์ก็ไม่มีอะไรมากก็พาเที่ยวชม ป่าช้าของบ้านไฮฮา ก็วันนี้ก็ คิดว่าไม่ได้นอนเอาง่ายดี เพราะขนาดเที่ยงคืนแล้วก็ยังไม่ได้นอน ก็ทุกอย่างในโลกมีเหตุผลและปัจจัยอยู่ที่ อะไรหลายอย่าง วันนี้พระอาจารย์โกไสยจันทวิโชก็ขอ โบกมือหลายๆให้ญาติโยมจงมีความสุขความเจริญ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา สู้ต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าเพิ่งไปท้อ เจริญพรเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า